สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ backup ตัว Activity ของเรานะครับที่อยู่ในนาฬิกา ก็คือเราไม่อยากจะลบมันทิ้งนะครับ เราอยากจะเก็บมันไว้ แต่ทีนี้ถ้าเราเก็บไว้ในเครื่องเยอะๆ มันก็อาจจะทำให้นาฬิกาของเรานะครับ มันประมวลผลนานหรือว่ามันทำให้เครื่องอืดนะครับ จะลบทิ้งก็เสียดาย เราจะใช้วิธีการ backup นะครับ โดยเราจะเก็บข้อมูลลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือใครจะใส่ external hard disk ก็ได้นะครับผม โอเค ขบวนการง่ายๆนะครับผม ขั้นตอนง่ายๆที่จะทำก็คือให้เราเสียบตัว ยู เอส บี นะครับ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วก็เชื่อมกับตัวนาฬิกานะครับ จากตัวอย่างของผมนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นตัวที่เป็นเหมือนตัว drive drive หนึ่งเลยนะครับผม จะชื่อว่า Garmin นะฮะ อันนี้จะเป็น โอ เอส X นะครับผม เป็นของ Apple แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าใครเป็นของ Windows นะครับผม มันก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปเปิดที่ My Computer นะครับ พอเข้า My Computer ก็จะเจอลักษณะอย่างนี้เลย เป็นชื่อว่า Garmin นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ สร้างมาโฟลเดอร์หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าอย่างที่ผมทำเลยก็จะเป็น backup นะครับ Backup Activity นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ตัว Drive นาฬิกาของเรา ทำการดับเบิลคลิกนะครับ เปิดขึ้นมา จากนั้นนะฮะในนี้นะเราจะเจอไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์นะครับ ให้เราเลือกไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Garmin นะฮะ ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผม ให้หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Activity นะครับ คลิกนะครับ คลิกที่โฟลเดอร์เลยนะครับ จากนั้นก็จะเจอตัวที่เป็นไฟล์นะครับ .fit ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตัวที่มันเก็บตัวไฟล์ของกิจกรรมที่เราทำมาในในทุกๆครั้งในครั้งนั้นๆนะครับ ทีนี้เราสามารถลบมันทิ้งก็ได้ หรือเราจะ backup มันไว้ก็ได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยเหมือนเรากับ Copy ไฟล์ธรรมดานะครับ ก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Copy อย่างนี้นะครับ Copy เสร็จแล้วก็เอาไปวางในโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อมันเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับผมนี่ก็คือ เป็นวิธีที่ backup ที่ง่ายมากเลยนะฮะ จากนั้นนะครับถ้าใครต้องการลบตรงนี้ ก็สามารถลบทิ้งได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะเก็บไว้เป็นบางบางกิจกรรม อย่างเช่นใครไปวิ่งงานที่แบบตัวเองทำเวลาได้ดีอยากจะเก็บไว้ดูในนาฬิกานะครับ ก็ไปลบที่ตัวเครื่องตัวนาฬิกา นะครับแต่ถ้าใครอยากลบทิ้งทั้งหมดเลยก็สามารถ กดตรงนี้แล้วก็ delete ได้เลยนะครับผม ทำแค่นี้นะครับ ซึ่งผมลองแล้วนะครับเหมือนกับว่า หน่วยความจำมันลดลง นะครับ มันทำให้นาฬิกาของเราเนี่ย เหมือนมันลื่นขึ้นนะครับประมวลผลได้ลื่นขึ้น เวลาเรากดเมนูอะไรต่างๆเนี่ยครับเหมือนมันทำงานได้เร็วขึ้นนะครับลองทำดูนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นข้อดีด้วยว่าเราสามารถ backup ตัวกิจกรรมของเราไว้นะครับมันจะไม่หายนะฮะ แล้วทีนี้ถ้าอยากเอากลับคืนมาก็ แค่เราเปิดโฟลเดอร์ที่เรา Copy ไว้นะ แล้วก็ Copy แล้วก็เอามาใส่ในตัวนาฬิกานะครับ แล้วผมลองนะครับ จะลบทิ้งทั้งหมด นะครับพอลบทิ้งเสร็จ นาฬิกาของเรามันใน ตัวประวัติมันก็จะไม่มีแล้วนะครับถ้าเราลบ ถ้าเราจะต้องการเอามากลับคืนมาก็ Copy ครับ กด Ctrl C ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ครับตัว กิจกรรมของเรามันก็จะกลับคืนมานะครับ จากนั้นเราเปิดดูในนาฬิกาก็จะเจอสองกิจกรรมนี้นะครับ โอเคครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับลองทำดูนะฮะเผื่อใครที่ไปวิ่งมาในหลายงานแล้วมัน อาจจะ ทำให้ memory ของเครื่องมันเต็มนะครับผม ก็ลองทำดูนะครับลองใช้วิธีนี้ดู เก็บไว้ได้นานนะครับผมเผื่อ Copy มาไว้อยากดูในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปลบมันทิ้งนะครับผมโอเค ยังไงถ้ามีประโยชน์นะครับกดติดตามช่องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ